มึงคิดเหมือนกูปะหญิงพลอยที่ย้ายเข้ามาใหม่อ่ะทำตัวแปลกๆว่ะ อีจี้กูนึกว่ากูคิดอยู่คนเดียว มันคุยโทรศัพท์กับใครวะ ใช่ มันคุยกับใครอ่ะ กูเห็นมันคุยได้ทั้งวันเลยอ่ะ หรือว่านางจะคุยกับแม่ซื้อวะ
หุยขนลุกว่า
เฮ้ยนางมาแล้วมึง
คิดถึงเหมือนกันเลยค่ะที่รักพลอยว่านะวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราไปเที่ยวสวนสัตว์กันดีไหมคะเพราะว่าช่วงเนี้ยพลอยไม่ค่อยได้เจอสัตว์เลยแถวนี้ก็มีแค่หมาติดสัตว์
นี่มึงว่าใคร แน่จริงก็พูดชื่อมาดิ
อุ๊ยอุ๊ยที่รักหมามันเริ่มเห่าแล้วอะพลอยกลัวกลัว
นี่มึงอยากมีเรื่องใช่ปะ รู้ไหมที่นี่ใครคุม
อุ๊ยที่รักแค่นี้ก่อนนะหมาจะกัดพลอยแล้วว่าคิดถึงนะคะ
คุยกับใครอ่ะ เอาโทรศัพท์มานี่สิ ทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ
เอ้าก็พลอยไม่ได้ชาร์จแบตอ่ะจะติดได้ยังไงเธอก็ถามอะไรโง่ๆเนาะ
เอาโทรศัพท์มานี่
เดี๋ยวพลอยจะไปคุยกับแฟนต่อละ ฮัลโหลค่ะที่รัก พลอยกัดกับหมามาไม่ได้คุยตั้งสามนาทีคิดถึงจังเลยอ่ะ ใช่ค่ะหมามันดุมากเลยค่ะที่รัก จีจี้ รูปพวกนี้เธอทำเหรอ
เฮ้ยบ้าปะเนี่ย ใครจะทำวะ
ใจเย็นๆพลอยไม่ได้โกรธนะพลอยแค่จะบอกว่าทำไมไม่เอารูปอื่นที่มันสวยกว่านี้
เดี๋ยวนะ เราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้แหละ ถ้าผู้ชายมาเห็นพลอยตอนไม่สวยเนี่ยจะทำยังไง มะนาว ใบปลิวเนี่ยเธอทำเหรอ
เดี๋ยวนะ เกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
โกหก ก็มีแค่เธอกับจีจี้เท่านั้นแหละที่รู้ความลับของเราอะ
หญิงพลอย เราว่าหญิงพลอยเนี่ยต้องไปพบสัตวแพทย์แล้วนะ เพราะว่ารูปทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหญิงพลอยทำเองไม่ใช่หรอ ว่ารู้ความจริงซะแล้วเหรอเนี่ย นึกว่าจะได้ตบคนฟรีๆซะละ ฮัลโหลที่รัก คิดถึงจังเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวกลับไปหานะ